วันนี้สามชาติจะไปหาสามโทน จะไปเยือน ที่ธงชัยประสงค์ติ
เฮ้ย กับเลื่อนเด็กเลย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
วันนี้สามชาติจะไปหาสามโทน จะไปเยือน ที่ธงชัยประสงค์ติ
หาสามโทนเหรอ
สามชาติมาหาสามโทน
ก็มาแค่ชาติเดียวเองเนี่ย
ก็อะไรแหละไม่เป็นไรหรอก ชาติเดียวก็หนวกหูแล้ว ใช้ระยะการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ประมาณชั่วโมงนึง
วันนี้เตรียมส้มตำไปด้วย
ใช่
จะไปตำส้มตำให้พี่ธงทาน
เตรียมส้มตำไป น้ำพริกกะปิผักลวก และที่สำคัญไม่ขาดได้เลยคือ คาราโอเกะชุดหนึ่งเตรียมไปแล้วจะเป็นรองที่สวนพิธงเขา
ขอบคุณนะคะที่ส่งของเล่นมาให้ย่านะคะใหญ่มากเลย เดี๋ยวแม่พาแนะนำของนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูที่เขาชอบทำบ้านบอลกับบ้านนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ พอดีกลัวตกพอดีกลัวหัวโป่งปึ้ง นี่สว่างมากไม่โดนอะไรเลยทุกคน ถ้าเขาทำดีมันทำดีถึงมากเลยแล้วต่อไปเราก็ไปทำอะไรต่อที่เขาทำตรงนี้เราปีนได้นะ นี่เดี๋ยวเราปีนให้ดูเราแค่จับตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราสอนเด็กที่ทำได้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไม่ต้องตกนะคะ นี่ แล้วก็ มาตกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะแล้วก็ไป กันเลย นี่ค่ะแล้วก็ไปสว่างอย่างนี้นะคะ อะไรใครอยากปีนต้นไม้ก็ต้องปีนได้นะคะพี่ก็อยากของเรานะคะ แล้วก็สไล เดอร์ หนึ่ง สองสาม โอ้ยกับเลื่อนเด็กเลย ค่ะ นี่ต่อเลยนะคะ
เมญ่าจะได้วิตามินอีกตัวนึงนะ
ได้แบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ไม่ได้อะไร ได้ปากเลยค่ะ มาเกือบเลย นี่ ให้ดูนะคะ มันเป็นอยู่ ใช่เดี๋ยวเรามาปีนตรงนี้ให้ดูพอไม่ได้ปีนเลย เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็จับขึ้นนี้ แล้วก็ขึ้นนี้ แล้วก็ขึ้นนี้ เดี๋ยวค่อยเราทำแบบนี้นี่นะคะเราเล่น น่าเล่นหลับตามากเลย อุ้ย หล่นเลยอ่ะ
เข้าห้องค่ะ
เข้าเหรอ นี่เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนะคะไป
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.